สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมตั้งใจทำคลิป Heart Daily ในเช้าวันนี้ เพื่อที่อยากจะสื่อสาร กับคุณแรมโบ้อีสาน หรือดร.เสกสกลอัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายก ซึ่งผมขออนุญาตนะครับเรียกท่านว่าพี่แรมโบ้ เพราะผมทราบมาว่าพี่กับผมเนี่ยเราเกิดปีเดียวกัน พี่เกิดเดือนเมษายน 8 เมษายนนะฮะผมเกิด 27 พฤศจิกายน ปี 2507 ปีมะโรงเหมือนกัน <laughs> ผมกับพี่เนี่ยเราอาจจะไม่เคยเจอกันหรือรู้จักกันมาก่อน แต่เราสองคนเนี่ยมีอะไรที่คล้ายกัน อย่างแรกเลยคือเราเกิดปีเดียวกันนะฮะ อย่างที่สองเราเกิดในประเทศเดียวกัน เป็นคนชาติเดียวกัน และอย่างที่สามเลยสำคัญที่สุด เราสองคนต่างก็สนอกสนใจในความเป็นอยู่ของชาวบ้านที่ไม่ใช่ญาติเราเหมือนกัน ผมทราบมาว่าพี่แรมโบ้เนี่ยไม่พอใจผม ที่ผมได้ออกมาตำหนิเจ้านายพี่ ออกมาวิจารณ์การทำงานของรัฐบาล ภายใต้การนำของเจ้านายพี่ แล้วผมทราบมาด้วยว่าพี่ทนฟังผมทนดูผมบ่นทาง Facebook เนี่ยมาสักพักหนึ่งแล้ว จนกระทั่งล่าสุดเนี่ยที่ผมได้โพสต์ Facebook เกี่ยวกับเรื่องวัคซีนเรื่องโควิดเนี่ย มันคงทำให้พี่เดือดจนทนไม่ได้ ต้องเดินทางมาที่สน.นางเลิ้งหอบเอกสารมาเยอะแยะเลย แล้วก็มาฟ้องผม ผมอยากจะบอกพี่ตรงๆนะครับว่า เจตนาที่ผมเนี่ยออกมาตำหนิหรือวิจารณ์การทำงานของรัฐบาลพี่เนี่ย ด้วยความสัตย์จริงครับพี่ไม่ได้ทำไปด้วยความสะใจหรือเป็นการระบายอารมณ์แต่อย่างใด เพียงแต่อยากให้เจ้านายของพี่เนี่ยได้ทราบว่าในโลกของความเป็นจริงเนี่ยที่ผมแล้วก็เพื่อนๆชาวบ้านคนอื่นๆเนี่ยที่ต้องเผชิญกับมันทุกวันเนี่ยมันเป็นยังไงผมและพี่แล้วก็ทุกคนเนี่ยเราต่างก็รักชีวิตตัวเอง รักครอบครัวของเรา แล้วเราก็คงไม่อยากให้คนที่เรารักเนี่ยต้องตายจากเราไปก่อนกาลอันควร ที่ผ่านมาเนี่ยผมได้ดูข่าวนะพี่ แล้วก็เห็นชาวบ้าน เห็นอาม่า เห็นคนหนุ่มๆวัย40เศษๆรวมไปถึงคนที่อยู่ในวงการเดียวกันกับผมเนี่ยวงการบันเทิงเนี่ยน้าค่อม ต้องตายจากเราไปด้วยโรคโควิด เพียงเพราะว่าการบริหารจัดการเรื่องสถานพยาบาล เรื่องการ โลจิสติกอะ พาคนป่วยไปถึงมือหมอ ไปจนถึงการจัดหาวัคซีน เพื่อที่จะมาสร้างภูมิคุ้มกันให้กับ คนที่เขาอยู่ในกลุ่มเสี่ยงอะอย่างนักคอมอย่างเนี้ย แล้วผมก็ไปค้นคว้าพี่ผมไป search หาข้อมูลโทรหาเพื่อนที่อยู่ต่างประเทศ ผมก็ทราบมาว่า ในหลายประเทศเลยพี่ เขามีการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนของเขาเนี่ย ตั้งแต่เดือนกุมภามีนาพี่ มันก็เลยทำให้ผมอดคิดไม่ได้ครับพี่ว่า ถ้าประเทศไทยเราเนี่ย ได้วัคซีน อะไรก็ได้ มาฉีดให้คนไทยก่อน ให้เร็วกว่านี้สัก2 เดือน นักคอมหรือ ใครอีกหลายๆคนเพื่อนร่วมประเทศเพื่อนร่วมชาติของเราเนี่ยอีกหลายๆคน อาจจะไม่ต้องตาย ผมต้องขอโทษพี่นะ แต่ที่ผมพูดมาเนี่ยเป็นเพียงแค่หนึ่งตัวอย่าง ในอีกหลายๆเรื่องเลยที่ผมเนี่ย ไม่แฮปปี้ กับการทำงานของเจ้านายพี่ แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้พี่แรมโบ้ เพียงแค่ผมหรือใครก็แล้วแต่เนี่ยออกมาตำหนิออกมาวิจารณ์การทำงานของเจ้านายของพี่ ผู้ซึ่งอาสามาทำงานให้กับเรา เราไม่ได้เรียกท่านมานะผมคนหนึ่งแหละไม่ได้เรียกท่านมาแต่ท่านอาสามาทำงานให้กับเรา แล้วเราเนี่ยในฐานะประชาชน ก็พยายามที่จะบอกท่าน ช่วยท่านว่าตรงไหนควรจะปรับปรุงตรงไหนควรจะแก้ไขตรงไหนมันบกพร่อง โอเคเอาละพี่ผมขอโทษวิธีที่ผมบอกกับพี่วิธีที่ผมสื่อสารไปยังเจ้านายพี่เนี่ย มันฟังดูอาจจะไม่รื่นหู มันอ่านแล้วมันอาจจะไม่ มันอาจจะแสลงตาแสลงใจเอางี้ดีกว่า แต่มันสมควรแล้วหรือ ที่พี่ ในฐานะลูกน้องคนสนิทของเจ้านายพี่เนี่ย จะเอาเรื่องเนี้ยมาฟ้องผม ผมขอโทษครับบางทีพูดแล้วมันอดอารมณ์ขึ้นไม่ได้เอางี้ไหมพี่ เรามาคุยกันดีๆ นะ พี่ก็อธิบายให้ผมฟังสิ ว่าฮาร์ดที่มันเป็นอย่างนี้เพราะมันอย่างนี้นะน้อง ไอ้นี่ทำไมมันถึงไม่พอไอ้นี่ทำไมมันถึงทำไม่ได้ไอ้นี่ทำไมมันถึงมาช้า ผมไปหาพี่ก็ได้พี่ผมว่างทุกวันแล้วตอนเนี้ย <laughs> ตอนนี้ไม่มีใครมาจ้างผมละผมว่างทุกวันแล้วพี่ <laughs> นะ ถ้าพี่โน้มน้าวผมสำเร็จ ผมรับประกันเลยว่า ผมจะกลับไปบ้าน นะกลับไปที่เนี่ยกลับมาที่บ้านผมเนี่ย แล้วผมจะโน้มน้าวเพื่อนของผมแฟนๆของผมเนี่ย ให้เขาร่วมมือ ช่วยเหลือเจ้านายพี่ ให้ขับเคลื่อนประเทศไทยของเราเนี่ยไปในทิศทางที่เจ้านายพี่เขาต้องการ อ้าวผมสัญญา นะพี่นะ แล้วไม่แน่ผมอาจจะช่วยเจ้านายพี่แต่งเพลง <laughs> โควิดวัคซีน ให้ชาวบ้านฟังเพื่อที่จะคลายทุกข์คลายโศก นะเหมือนอย่างเพลงฮิตในอดีตที่ท่านได้แต่งอะเพลงอะไรนะ เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นานเนี่ย ก็ได้นะผมก็เป็นนักแต่งเพลงเหมือนเจ้านายพี่ <sighs> นะพี่แรมโบ้ please เรามาคุยกันนะพี่นะ แล้วผมสัญญาครับว่าถ้าพี่โน้มน้าวผมสำเร็จ I'll help you <laughs> I'll help you to make your dream and your boss's dream come true. Honest. ผมไปก่อนพี่สวัสดีครับ